เกลวิงโอ้ย น้องสเน็กไอ คนสวยคนสวยของพี่ ถ้าขึ้นห้าพันแต้มแล้วลงมาสี่พันได้ไหมครับเออไม่ได้ครับ แต้มมันจะลงได้ก็ต่อเมื่อเราเกินหกพันครับ มันจะมี safe zone อยู่ safe floor มันเรียกว่า มันเรียกว่า safe floor มั้ง มันเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้แล้วทุกๆห้าร้อยอะครับมันจะมีกั้นไว้ให้เราอยู่ ต่ำสุดที่ล่วงได้คือหกพัน
Hey, my favorite commander is back.
Hey my favorite commander Hey Hey ระหว่าง
Ready to get started?
double buy คือทุกครั้งที่มีคำถามว่าเราควรจะ double buy หรือเราควรจะ up tier เนี่ยคำตอบมันก็คือ up tier ตลอดปะ ผมชอบเลขนี้
Oh, it's okay. We all hit some bumps now and then.
เลขนี้ เป็นเลขที่ดี double buy ถูกไหม แล้ว turn หน้าก็ขายหนึ่งแล้วก็ double buy ถูก เฮ้ยเดี๋ยวกันนะผมต้องรีบผมต้องรีบ turn ก่อนเพราะว่า เรายังไม่รู้ว่าสถานการณ์ในเซิร์ฟตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวถ้ามันหน่วงผมจะจะลำบากเอา
Your minions really pulled their weight.
ผมอยากได้ทอง แต่ turn หน้าผมจิ้มได้แล้วไง ผมว่าซื้อสองตัวนี้ไหม ขายนี่แล้วก็ ปาไปนี่ หรือว่า turn นี้เราจะ up tier ขายนี่แล้วก็ซื้อนี่ turn หน้าเราก็จะเป็นแบบ ไปป่ะเพื่อน แต่ไม่น่าทันป่ะ
The odds are in my favor.
It's not the strongest, but it'll fight hard.
เลขนั้นคือหกไหม
The battle is really raging out there.
Lucky number ไหม เปม และคิดดูดิ บัตร gem สี่เม็ด ผมควรจะต้อง stabilize ไหม เฮ้ยเวลามันน้อยจังวะเพื่อน ขอคิดนิดนึงได้ปะ
Watch out!
ให้เวลาฉันได้คิดนิดนึงได้ไหม
Who did this? Uh, go on without me! Go on without me!
Hey, watch out! I'm baking here.
Watch out
Have a good battle, friend.
turn สี่อ่ะเราได้ขนาดเนี้ย กินมะม่วงดู stream เอ้ยอร่อยนะ อ๋อไอ้นี่มันได้ buff มานี่หว่า ก่อนหน้านี้มันมันหนึ่งสี่ใช่ไหมถ้าแต่
You're good at this.
โอ้โห ก็ไม่ต้องคิดเลยปะเราก็ up tier ปะ อยากได้นี่อ่ะทำไงดีขายสองเนี่ยเหรอ up tier ซื้อนี่ เขาเป็น undead ดิ เออ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษคิดคิดนิดคิดหน่อยไม่ได้นะ
You can turn this around.
สวัสดีครับคุณบอล เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอาโอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คิดว่าจะไม่แพ้ ไม่เป็นไร เรากำลังเติบโต
I've got some fresh recruits for you.
อย่างมีนัย ยะ เรากำลังเติบโตอย่างมีนัยยะ จริงๆเมื่อกี้ผมควรซื้อไอ้ตัวนั้น เพราะว่าเรา generate บัตรเจ็บได้แล้วเราก็ใช้ตัวนั้นกินทีหลังได้ พลาด
The odds are in my favor.
ไอ้นี่คือตัว tier หกของเราถูกปะ
You didn't make the cut.
เพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ย โอ้เพื่อนเอ้ย แบะ เออแหละ สวยพี่สวย
Your minions really pulled their weight.
แบม เฮ้ยพอดีเหรอ อ๋อพอเมื่อกี้ผมกดใช้นั่นไปเหรอ ใช้แค่ full investment ไปใช่ไหม
Go on without me.
แบมโอ้โห พี่หมู บิสเซอร์บัก อย่างนี้ก็ต้องหาไอ้นี่ปะ เอ่อมันชื่ออะไรนะ ทับทัก บิสบัก ซื้อนี่ซื้อนี่ ซื้อนี่ ซื้อเลยไหม บิสบักลงลูกมา
Prelude in B minor.
เอา แกงน้องหมูไปไว้ข้างหลัง บัฟบิสบัก ก็บัฟไปนี่ อยากได้ไอ้นี่อ่ะ จะซื้อเลยไหมอ่ะ ถ้ามันไม่ตบบิสบักเราก็เรียบร้อย เรียบร้อยเติบโตจงเติบโต จงเติบโต เกือบเกือบสิ้น เกือบสิ้นชีวี
Nice work out there. Keep up the pressure. Now we are in business.
ถ้าซื้อต้องตัวนี้ ครับ
Better hire a recruit while you can.
ตัวนั้น ไม่ตัวนั้นไม่ควรซื้อหรอก ถ้าซื้อต้องซื้อตัวนี้ตัวนี้มันให้เยอะให้เยอะกว่า แล้วเรารีบอร์นมันได้ด้วย ไม่ต้องขอโทษครับไม่ได้ผิดอะไรผมแค่อธิบายว่าตัวไหนมันดีกว่ากันพี่ มีมีเหตุใดให้ต้องขอโทษ
Your minions really pulled their weight.
ไทตัส อะไรนะ อะไรนะ มึงจะทำอะไรของมึงเพื่อนตอนเนี้ย อืม อื
That'll do some damage.
ม
Go big or go home, I always say.
อืม มันรู้สึกแปลกๆป่ะ อืม ไม่เป็นไรเราแพ้เธอนี้ได้เธอหน้าเรากดไอ้นี่ได้ ผมจำเป็นต้องใช้ทอนกี่ใบ ถ้าผมทอนบิสเซลบักผมจะโดนเลยไอ้ถ้าผมทอนทับทักผมจะโดนอะไรผมจะโดนปรับ stat ผมจะโดนรีลอย แล้วโอ ไม่แพ้หรอกไม่แพ้หรอก ไม่แพ้หรอก โอ้โอ เอาเอา แพ้ก็ได้วะ ไม่ใช่ เปอร์เซ็นต์แพ้ก็น่าจะประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไหม <laughs> เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ โอเค
I've got some fresh recruits for you.
เอ่อตอนนี้ผมต้องการ ทับทักด่วน ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า
Better hire a recruit while you can.
อ้าว แล้วทำไมมันไม่บอกบัตรเจมอะ นี่เจ็ดสอง อ๋อนี่เจ็ดสองอ้าวเมื่อกี้มันบั๊กมันไม่บอก เจ็ดสอง เพื่อนไม่เอาสิไม่สิ มึงจะมาค้างตอนนี้ไม่ได้เพื่อน
You didn't make the cut.
That's quite the army you're building, friend.
พี่เบิร์ดเหรอเออ ผมควรจะซื้อพี่เบิร์ดป่าวะ อ้าว อันนี้ก็ซวยดิ โอเค ก็คือผมต้องเล่นในคู่นี้ถูกไหม
You tread on sacred ground.
แต่ผมก็ต้องคงไอ้นี่ไว้ด้วยเพื่อความผมก็ต้องขายนี่ทิ้ง
The crystals speak to me.
อย่างนี้มันก็แย่ดิ
Keep up the momentum, friend.
น้องหมูแตกหนึ่ง โอเค แตกสองโอเคสบาย สบายสบายใจได้ ดีนะโลหกถ้าโลได้ต่ำกว่านี้นะขี่ไหม ถ้าโลได้ ต่ำกว่านี้ลำบากเลยนะ
You're good at this.
ชีวิตผมจะลำบากขึ้นมาทันทีนะ เอ่อ ถ้าบอกว่าผม ผมควรจะต้องออกจากไอ้นี่แล้วก็ย้ายไปเป็น แต่หกเมตรเลยนะ โอ้ อะไรมันคุ้มกว่ากันวะ turn นี้ได้อีก turn หนึ่งถูกไหม อีก turn หนึ่งเนี่ยเหรอ ผมไม่รู้ว่าอะไรมันดีกัน แต่อันนี้ได้เลือดหนึ่ง น่าจะต้องอีก turn หนึ่งลูก อีก turn หนึ่งแล้วกัน แค่ไม่ buff ไปตัวนี้ก็พอแล้ว โอเคเม็ดหนึ่งก็โอเครับได้ เป็นอะไรที่รับได้ ต้องหาย้ายบัตรเจมถ้าได้ย้ายบัตรเจมทุกอย่างจะรู้สึก ไม่น่าเสียดาย แต่ถ้าไม่ได้ย้ายบัตรเจมทุกอย่างจะรู้สึกน่าเสียดาย
You're good at this.
มังกรเหรอ เพื่อนไม่ค้างเพื่อนไม่ค้างไม่ค้าง ไม่ค้าง ต้องกลับบ้านนะค้างไม่ได้นะลูกนะ
Better hire a recruit while you can.
อืม อืม อะไรนะ ให้สเปลอะไรมานะ
Watch out! I'm moving here.
เฮ้ยเพื่อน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 ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนมีอะไรคุยกันได้เพื่อนไอ้ยคุยอะไรกันได้มีอะไรคุยกันได้ใจเย็นเย็นอย่าทำแบบนี้ โอ้ยไม่เอาไม่ทำแบบนี้ไม่ไม่ไม่ทำแบบนี้ ไม่ทำแบบนี้
I think you can win this
ไม่ใช่ นี่แหละ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราควรจะมี Base Collector สองตัว เพื่อให้เสมอยังไงล่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
I've got some fresh recruits for you. A good tactical choice.
เกมแม่ง scam ผมวะ เกมไม่ใจดีกับ เราเลย
There she blows. The scourge will consume you. Peanut, anyone? Poking one face back!
You're doing great out there.
โอเค เราเจอผีเขาตีกัน แล้วเราก็จะได้สักตัวหนึ่งมังกรสักตัวหนึ่งจากพวกนี้
Nice work out there. Keep up the pressure.
ถ้าเหลือไอ้คนนี้ ไม่มีผล แต่ถ้าเหลือไอ้คนนี้เราใช้นี้ได้ถูกไหม ต้องการ triple
We're ready for blood. Want a peanut, Nanas?
Go big or go home, I always say.
You tread on sacred ground.
Let's see if you can stay on top.
คือ attack เขาเท่าเราแต่ว่า มันอยู่ที่ว่า ไอ้โจรสลัดเราตบตรงไหนอะถ้าโจรสลัดเราตบแบบเมื่อกี้คือไอ้คนนี้มันควรจะต้องตายไปตั้งแต่ไอ้คนนี้มันควรจะต้องตายไปแล้วเว้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่เจ้า อย่างเชื่อเหลือจะเชื่อ <laughs>
Your minions really pulled their weight.
มึง สู้กันยังไงให้เสมอกันวะเพื่อน โอกาสที่มันจะออกมาเป็นชาวก้านี่น้อยมากเลยนะ
That's quite the army you're building, friend.
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ซื้อ <laughs> มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ซื้อ <gasps> เบสคอลเลกเตอร์ มาจริง
Let's see if you can stay on top.
เออมันควรจะอืมมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้เพื่อน มันไม่ใช่แบบว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมึงก็ยังมีชีวิตรอดไปได้อย่างหน้าตาเฉย มันไม่ถูกต้องเพื่อน อ๋อ
You're good at this.
You just don't understand me!
มันไม่ถั่วต้ม
Peanuts, anyone?
ฮันแน่
I like where you're going with this.
ฮันแน่ โอ้ ยอดมนุษย์พลังหมู
I am one with the thorns.
ยอดมนุษย์พลังหมู แล้ว มึงมาตอนกูขายรีลอยไปแล้วเพื่อนไอ้ยมึงขายไอ้นั่นไปแล้วเพื่อน
Oh, you're moving up in the world.
ผมควรจะขายไอ้นี่ก่อนใช่ไหม
Reanimated. Repugnant.
Leroy Jenkins!
Everyone's gunning for you. Watch out!
โอ้ยไอ้นี่ยิ่งงอกแงกก็ไอตัวเมื่อกี้อีก ถูกไหม ไอตัวเมื่อกี้ยังใหญ่กว่านี้เลย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ต่ำแต่เหมือนจะเล่นไม่ได้แล้วว่ะ มันดีเลยอ่ะ แล้วผมก็ได้วันละแบบ เท่าไหร่วะ <laughs> วันละร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยเหรอ ละร้อยสองร้อยวันละร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย